ใครจะมีศักยภาพที่จะตามไปฆ่าคนถึงใน ท้องถิ่นบ้านเพื่อนบ้านได้3ศพสุดท้ายที่ลอยแม่น้ำโขงมาติดอยู่ที่จังหวัดนครพนม คือศพของสุรชัยแซ่ด่าน กาสลองภูชนะเพื่อนของดิฉันทั้ง3คนค่ะ เพราะฉะนั้นการเข้ามาต่อสู้ในวงการเมืองของดิฉันบอกตรงนี้เข้ามาแก้แค้นไม่ใช่แก้ไขค่ะ
สุรชัยแซ่ด่าน คอมมิวนิสต์ใหญ่ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากกรณีนำผู้ชุมนุมบุกเข้าเผาจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จำนวนนับร้อยบุกเข้าปล้นขบวนรถไฟสายใต้ชิงเงิน 1,200,000 บาทก่อนจ่อยิงรองสารวัตรกองปราบปรามเสียชีวิตต่อหน้าผู้คนก่อนที่ต่อมาในภายหลังจะถูกเจ้าหน้าที่ล้อมจับไว้ได้ที่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเรื่องราวของคอมมิวนิสต์ใหญ่สุรชัยแซ่ด่านจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง 7 นาฬิกาเช้าตรู่ของวันที่ 26 ธันวาคม 2521 ขณะที่ผู้คนกำลังใจจดใจจ่อกับการรอคอยขบวนรถไฟขึ้นล่องที่จะเข้ามาเทียบชานชาลาสถานีพรุพีอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่างก็ต้องตกใจไปตามๆกันเมื่อพบเห็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จำนวนนับร้อยแต่งกายในเครื่องแบบทหารกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยในชุดเขียวดาวแดง มีอาวุธปืนครบมือพากันบุกเข้ามายึดสถานีรถไฟพร้อมกับใช้เครื่องขยายเสียงของสถานีรถไฟประกาศไม่ให้มีผู้ใดขัดขืน จากนั้นไม่นานเมื่อขบวนรถไฟขบวนที่ 49 สายกรุงเทพนครศรีธรรมราชแล่นเข้ามาเทียบชานชาลากลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้กลูกันไปที่รถไฟใช้ปืนบังคับจี้ให้ผู้โดยสารและพขลลงมาจากรถทั้งหมดเมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้จี้เอาผู้โดยสารรวมถึงเจ้าหน้าที่รถไฟมารวมกันที่ชานชาลาแล้วกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้แยกควบคุมเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งนำโดยร้อยตำรวจเอกไสวพลชนะรองสารวัตรแผนก 5 กองกำกับการ 2 กองปราบปรามและเจ้าหน้าที่อีก 8 นายควบคุมตัวไว้อย่างแน่นหนาก่อนจะแยกย้ายกันขึ้นไปบนขบวนรถไฟแล้วปล้นเอาเงินของกรมธนารักษ์ซึ่งจะนำไปลงที่สถานีชุมทางทุ่งสงเพื่อนำส่งต่อไปยังจังหวัดภูเก็ตซึ่งบรรจุมาในกระสอบลายกระสอบนำลงมาก่อนจะนำส่งขึ้นสู่รถกระบะซึ่งพรรคพวกนำมาเตรียมไว้ก่อนแล้ว หลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้จับตัวร้อยตำรวจเอกไสวพลชนะลากพามายังกลุ่มผู้โดยสารก่อนจะใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่จนร่างพรุนต่อหน้าผู้โดยสารนับร้อยๆคนที่ชานชาลาแล้วประกาศทางเครื่องขยายเสียงว่า นี่คือตัวอย่างของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ให้ความร่วมมือกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จะต้องตายแบบนี้ ก่อนที่เวลาต่อมาหัวหน้าใหญ่ของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือที่ทราบชื่อในเวลาต่อมาคือนายสุรชัยแซ่ด่านจะได้ขึ้นไปยืนบนหลังคารถไฟแล้วปลุกระดมมวลชนโฆษณาชวนเชื่อประชาชนทั้งหมดที่ถูกควบคุมตัวอยู่ข้างล่างเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงจากนั้นจึงนำศพของร้อยตำรวจเอกไสวกลับขึ้นไปไว้บนขบวนรถแล้วไล่ผู้โดยสารให้กลับขึ้นรถแล้วปล่อยให้รถออกจากสถานีพรุพีเดินทางต่อมายังสถานีบ้านซองก่อนที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นับร้อยจะล่าถอยออกจากสถานีรถไฟพรุพีไปอย่างลอยนวลท่ามกลางความตระหนกตกใจของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้น